ไปพบเจอชายแปลกหน้าอัธยาศัยดีแหละเขาก็ชวนไปเที่ยวบ้านอะไรอย่างเงี้ยบ้านของพระเอกเนี่ยเขาก็ เป็นคนขี้เกรงใจปฏิเสธคนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับว่าเออเขาดูอัธยาศัยดีนะคงไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างนั้นก็เลยเออตบปากรับคำไปเยี่ยมบ้านเขานะครับส่งผลให้ครอบครัวเนี่ยเจอเหตุการณ์ประหลาดหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง
Vil gerne hjem.
No. It truly breaks my heart to hear that you haven't enjoyed your stay.
ปกติแล้วเราจะรู้กันดีว่าการพูดมากหรือปากพาซวยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ถูกไหมครับแต่ว่าตัว Speak No Evil เขาก็ให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไม่พูดอ่ะบางครั้งมันก็สามารถทำร้ายเราได้เหมือนกันมันจะเหมาะกับคนที่แบบดูไปแล้วชอบสังเกตพฤติกรรมมนุษย์ค่อนข้างเสียงแตกนะบางคนก็บอกว่าโอ้ยสำหรับผม หก เจ็ด คะแนนอะไรเงี้ยก็เคยเห็นแต่ส่วนตัวของผมนะจังหวะแบบนี้เล่าไม่ง่ายผมให้ไว้ที่เก้าคะแนนครับ